อ่าหญิงหญิงห้าปราสาทครบนะครับหมากมี่ครบบ้านตูมครบบัลลังก์หญิงห้าครบไหมบัลลังก์ฟังฟังฟังบัลลังก์
บัลลังก์
ฟังครับ หญิงห้า น้ำคำนนแดงครบนะครับหญิงห้าลุงปุงครบพลทาครบผู้ชายครบทุกคนนะครับ รอฟังเสียงสัญญาณนกหวีดที่เน้นคือต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยนะครับ นักกีฬาเตรียมตัวลบ
มาแล้วใครจะหยิบกางเกงในใครจะหยิบเสื้อกั๊กใครจะใส่รองเท้าแล้วแต่ไตรตรองแล้วก็คนออกไปก่อนนั่นคือทางฝั่งของน้ำคำน้ำคำน้ำคำ ดูแต่งตัวให้เรียบร้อยนะครับครบทั้งสามชิ้นไม่ต้องวิ่งกลับครับไม่ต้องวิ่งกลับไปนั่ง ไปนั่งครับแต่งตัวเสร็จแล้วไปนั่ง แต่งให้ครบสาม น้ำคำมาร์กมี่ มาร์กมี่มาร์กมี่รองเท้าถุงเท้า โพธา บัลลังก์ ลุงปุ้ง แต่งตัวให้เรียบร้อยก่อนวิ่งนะครับไม่งั้นเราจะถือว่าฟาว ปากมี่ ไม่มีการช่วยถอดนะ มันอาจจะมีเศร้าให้นะแล้วเคที่เศร้านะตื้อตื้อตื้อเลยเว้ย ปากมี่ น้ำคำ ลุงปุ้ง ใครเอ่ย โพธา โอ้ย น้ำคำครับน้ำคำตามมาด้วยบัลลังก์ บันตูม บัน
นั่งลงเลยนะครับนั่งลงนะครับผมจะ
ใครถึงเส้นชัยนั่งลงก่อนนะครับใครเปลี่ยนแล้ว
เดี๋ยวจะงง ผู้ชายก็นั่งผู้หญิงก็นั่งเลยนะครับเพราะไม่งั้นจะสับสน
โผนเท้าโผนตาอย่าใจร้อนวิ่งไปแต่งตัวไป ไม่ได้นะครับกรรมการจะจับฟาว ปากมี เจ้าหน้าที่ช่วยเช็คดูด้วยนะครับจำนวน
ปราสาทหญิงสามแล้วนะครับยังเหลืออีกสองผลัดนะครับ ฝั่งชายเช็คดูนะครับ หลายๆทีมผู้หญิงสามผลัดแล้ว
ทางฝั่งลุงปวงว่ายังไงลุงปวง เสื้อแขนครบหรือยัง ปากมี มันตูมไปไหน ทำไมไม่เห็นอยู่ในจอทีวี เทปทุมเงินเทปทุมทอง ไปไหนเอ่ย โอ้มาแล้ว ลุงปวง น้ำคำ น้ำคำไม้สุดท้ายหรือยัง ไม่ช่วยกันถอดนะครับอย่าช่วยกันถอดช่วยกันใส่
หมาย หมายสุดท้ายจะเป็นผู้ชายฝั่งตะวันออกนะครับพี่น้อย
ปลาใครใครออกไปหรือยัง ใครถึงครบนั่ง
นั่งลงเลยครับนั่งลงเลยครับนั่งลงครับใครถึง
ไหนนั่งลงครับนั่งลง นั่งลงใครน้ำคำ ดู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 แต่งตัวครบไหมเช็คด้วย อันดับสองใครบ้านตูมอ่ะ ว่ามายังไงสามอ่ะ เยี่ยมเยี่ยมเจริญไม่ใส่นั่น ช่วยเช็คด้วยนะครับกกนครบไหมกกนใครขาดตัดสิทธิ์